สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคำบรรยายเกี่ยวกับความรู้ด้านเลขศาสตร์นะคะ คนที่มีผลรวมชื่อเท่ากับสองนะคะ จะให้ผลในทางที่ดีค่ะ เลขนี้เป็นเลขที่ให้คุณนะคะ นิสัยของคนที่มีผลรวมชื่อเป็นเลขสองเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนหวานนุ่มนวล แต่ว่าก็จะมีความไม่แน่นอนในตัวเองนะคะ แต่เขาทำอะไรจะเป็นไปอย่างช้าๆค่ะ มีเป็นคนมีมารยายั่วยวน ก็คือเลขสองเป็นดาวจันทร์มันจะเป็นลักษณะของความมีเสน่ห์ความเป็นผู้หญิงนะคะ เอาอกเอาใจเก่ง อาชีพนะคะที่เหมาะก็จะเป็นเกี่ยวกับนางพยาบาล ท่าเรือทำงานเกี่ยวกับน้ำอะค่ะนะคะ การบริการต่างๆ ถือว่าเลขสองใครมีชื่อรวมแล้วได้สองก็ถือว่าเป็นหมายเลขที่ให้คุณนะคะ ต่อไปนะคะ ผลรวมชื่อที่ได้เท่ากับสามนะคะ เลขสามคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยจะเป็นธาตุลมนะคะ เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ซึ่งดาวพระอังคารจะเป็นตัวแทนในเรื่องของสงครามการต่อสู้ คนที่เหมาะจะใช้ผลรวมที่มีเลขเป็นเลขสามเนี่ย ต้องเป็นเกี่ยวกับทหารตำรวจ หน่วยกู้ภัย ช่าง หมอ หมอก็ต้องเป็นหมอผ่าตัดนะคะ หรือพยาบาลที่อาวุธเครื่องมือต่างๆ ยานพาหนะนะคะ อันนี้ก็จะถือว่า ถือว่าเหมาะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ ต้องระวัง เพราะว่า เลขสามนี้ก็เหมือนกับเราก็ขยัน มันก็มีส่วนข้อดี แต่ว่าต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะ บางทีเราก็จะแบบว่ากล้าหรือว่าโมโหแรง แนะนำว่าอย่าใช้ผลรวมที่มีเลขสามดีกว่า มัน มันจะมีแต่เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ ต่อไปจะเป็นผลรวมชื่อที่ได้เท่ากับสี่นะคะ ผลรวมชื่อที่ได้เท่ากับสี่ ส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อคนที่มีผลรวมเท่ากับเลขสี่นะคะ เลขสี่ก็คือดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวบุญค่ะ ให้ผลในเรื่องของการค้าขาย การเจรจาติดต่อสื่อสารกับคนจำนวนมากๆนะคะ คือถ้างานเกี่ยวกับพวกนี้ค้าขายหรือว่างานสื่อโซเชียลต่างๆ งานนักพูด ผู้สื่อข่าวพิธีกร ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะคะ โอเค ต่อไป ผลรวมชื่อเท่ากับห้า ผลรวมชื่อเท่ากับห้าก็ถือว่า ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวบุญนะคะ ส่วนใหญ่จะมีผลต่อคนที่ ในเรื่องของการศึกษาศาสนาต่างๆ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นพระครูผู้พิพากษาหมอ อะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งผลดี แล้วก็รวมในถึงของเรื่องของเครื่องรางของขลังต่างๆด้วยนะคะ ก็จะดีค่ะ คนที่มีผลรวมเท่ากับห้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีความคิดมีศีลธรรม ความซื่อสัตย์และก็รับผิดชอบดีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลขหกนะคะ เป็นดาวศุกร์ ผลรวมชื่อเท่ากับหมายเลขหก ถือว่าเป็นหมายเลขที่ให้คุณค่ะ เป็นหมายเลขดีนะคะ เลขนี้ก็เป็นดาวบุญเช่นเดียวกันนะคะ ให้ผลในเรื่องของการเงินและก็ความรัก ส่วนใหญ่จะเหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับนักแสดง คุณหญิงคุณนายนะคะ นัก นักดนตรี นักร้อง ช่างเสริมสวย ก็ใช้ผลรวมเป็นเลขหก ก็จะเหมาะกับอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลดีในเรื่องของการเงินความรักค่ะ ต่อไปนะคะ ผลรวมชื่อเท่ากับเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นธาตุไฟนะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์ คนที่จะใช้ผลรวมเลขเจ็ดต้อง ต้องเหมาะสมด้วยนะคะ เพราะว่าเลขนี้ค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ มัน มันมีแต่ความทุกข์นะคะ คือความกดดันเก็บกด โรคก็มักจะเจอโรคเกี่ยวกับกระดูกอะไรพวกเนี้ย ซึ่งถ้าคนที่เหมาะก็พวกคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขายบ้าน หรือไม่ก็ทำเกษตรโรงงานอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะ ถึงจะเหมาะสมนะคะ หรือว่างานโปรเจกต์ระยะยาวที่ต้องแบบวางแผนยาวๆใช้ความอดทนอย่างเงี้ย ก็จะเหมาะสมนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเหนื่อยอะค่ะนะคะ เหนื่อยแต่สำเร็จถ้าแต่ต้องอดทนอะค่ะ โอเค ต่อไปผลรวมชื่อเท่ากับแปดนะคะแปดเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวพระราหู ส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้ผลรวมมีผลรวมของชื่อเท่ากับแปดเนี่ย ก็เหมาะกับคนที่เป็นนักเลงนะคะ หรือว่าทำงานในในด้านกลางคืนนะคะ ผับบาร์ต่างๆ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเสี่ยง ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็ใช้เลขนี้ได้นะคะ เช่นโหรหมอดูอะไรต่างๆ ก็จะใช้ชื่อนี้ผลรวมเลขแปดได้ แต่ว่าข้อเสียก็ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ คือเขาค่อนข้างไม่กลัวใครอะค่ะ ชอบอบายมุขนะ ไม่ค่อยมีความเกรงใจมุทะลุ เห็นผิดเป็นชอบ มีเล่ห์เหลี่ยมฉลาดแบบฉลาดแบบแกมโกงอะค่ะ คือเขาไม่ค่อยเสียเปรียบใครนะ กล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ชอบของมึนเมา คือไม่ได้ว่าจะเป็นทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่แบบที่ที่ที่มีตรงเนี้ย ถ้าเกิดผลรวมเป็นเลขแปดนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ชื่อผลรวมได้เท่ากับเก้านะคะ เก้านี่ก็คือดาวพระเกตในทางโหราศาสตร์นะคะ ถือว่าเป็นดาวของจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ดังนั้นคนที่มีผลรวมเลขเก้าเนี่ยถือว่ามีจิตสัมผัสดี ซิกเซนส์ดี ชอบเกี่ยวกับศาสนา มีการหยั่งรู้ที่ดี รู้อะไรล่วงหน้านะคะ ก็จะเก่งในด้านของภาษาเทคโนโลยี หรือได้ทำงานกับคนต่างชาติ ได้ทำงานกับต่างประเทศ อ่า แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเกี่ยวกับบางคนอาจจะไปเป็นนักบวชหรือว่าโหรหมอดูเกี่ยวกับทางโหราศาสตร์ คนทรงเจ้า ค่อนข้างจะมีอายุยืนค่ะ ต่อไปผลรวมชื่อเท่ากับสิบ เลขนี้ก็คือดาวพระอาทิตย์คู่กับดาวมฤตยู ถือว่าเป็นพระอาทิตย์ดับ ชีวิตค่อนข้างจะระทมขมขื่นทุกข์ทรมาน เพราะว่าอาจจะมีโรคภัยมาเบียดเบียน หรือว่ามีปัญหายุ่งยากในครอบครัวนะคะ ปัญหาเรื่องของงาน บางรายนะคะ อาจจะมีหนี้สินเยอะนะ ค่อนข้างที่จะทำให้ทุกข์ แล้วก็มีอุปสรรคเข้ามา บริวารมักจะให้โทษ อาภัพ เป็นเลขที่ให้ทั้งคุณและก็โทษนะคะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นโทษมากกว่านะ แล้วก็เกี่ยวกับโรคภัยเนี่ยก็ให้ระวังเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อหัวใจ โรคเกี่ยวกับความดันโลหิต การหมุนเวียนเลือดต่างๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปัญหา ผลรวมชื่อ สิบเอ็ด นะคะ ส่งผลอย่างไรกับคนที่มีผลรวมชื่อหมายเลข สิบเอ็ด นะคะ เป็นผลรวมที่ให้โทษต่อทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คือทำอะไรมักจะดีแต่ตอนต้นนะคะ สุดท้ายก็จะล้มเหลวนะคะ เข้าลักษณะต้นดีปลายร้าย นับหนึ่งไม่ถึงสิบ เป็นว่าวที่ขาดลม ชีวิตมักจะมีอันตรายแอบแฝง ให้ระวังการถูกทรยศหักหลังจากผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรค และมักจะทำคุณกับคนไม่ขึ้นค่ะ ค่อนข้างอ่อนไหว แล้วก็ไม่โรแมนติก อ่อนนอกแข็งใน โรคภัยนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ริดสีดวงทวาร เนื้องอก ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าผลรวมชื่อ สิบเอ็ด นะคะ แนะนำให้ให้เปลี่ยนดีกว่านะคะ ไม่ไม่เหมาะนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เลขผลรวมชื่อหมายเลข สิบสอง ส่งผลอย่างไรต่อผู้ใช้นะคะ เป็นหมายเลขที่ให้โทษเช่นกันค่ะ หมายเลขนี้นะคะ สตรีเป็นใหญ่ครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยมีความสุข มักจะแย่งอำนาจกัน แต่ว่าหลักฐานมั่นคงนะคะ ชอบโอ้อวด ชอบความหรูหรา มีโมหะจริตเข้ามาครอบงำหลงอะไรง่ายๆ มักถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกกลั่นแกล้งจากบุคคลอื่น แล้วก็มีนิสัยค่อนข้างที่จะหูเบาค่ะ ก็มีอารมณ์ขัดแย้งกันนะคะ เหมือนเหมือนเป็นคนสองบุคลิกในตัวเอง ภายนอกดูนุ่มนวลแต่ข้างในอาจจะเป็นคนแข็งก้าวค่ะ มีความทุกข์นะคะ เกี่ยวแล้วก็ผิดหวังแอบแฝงอยู่เสมอ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนอมทุกข์อะค่ะ ชีวิตสมรสไม่แน่นอนนะคะ คือไม่ได้แต่งงาน หรือแต่งไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้ง ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ หน้าที่การงานไม่ค่อยยั่งยืนค่ะ ถูกใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงาน โรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเกี่ยวกับระบบประสาท ปวดที่สะโพก โรคผิวหนัง อาจารย์ก็แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดใครผลรวมชื่อเท่ากับ สิบสอง แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ ต่อไปนะคะ ผลรวมชื่อหมายเลข สิบสาม ส่งผลอย่างไรต่อผู้ใช้เลข สิบสาม นะคะ เลข สิบสาม เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกัน หนึ่ง สาม นะคะ เป็นคู่ศัตรูในทางโหราศาสตร์ คือคู่เนี้ยค่อนข้างที่จะแบบมันจะต้อง เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทนะคะ ต่างๆ อุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มีชีวิตมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ ชีวิตมักจะมีแต่ทุกข์มีแต่อุปสรรค ล้มเหลว กลายเป็นคนอมทุกข์ ชีวิตสมรสไม่แน่นอน คือบางคนไม่ได้แต่งงาน ถ้าได้แต่งงานครอบครัวก็มักจะมีปัญหา แตกร้าวหรือมีการหย่ากันนะคะ ถ้าผู้ชายก็จะมักจะมีเรื่องชู้สาวรักสามเศร้า ค่ะ อุบัติเหตุต้องระวังนะคะ โรคเกี่ยวกับสายตาผ่าตัด นิ่วไต กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ลำไส้นะคะ แนะนำค่ะ คู่นี้เป็นคู่ศัตรูนะคะ ผลรวมนะคะ หรือว่าถ้ามีในเบอร์โทรศัพท์แนะนำเปลี่ยนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคู่เลขหนึ่งสี่นะคะ ถ้าเกิดใครมีผลรวมคู่เลขหนึ่งสี่เนี่ย คู่เลขหนึ่งสี่ถือว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยเป็นคู่วิชาการนะคะ ซึ่งถ้าผลรวมออกมาเป็นหนึ่งสี่เนี่ย จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต มีสติปัญญาที่ดี ไหวพริบดี ความจำแม่นยำ ชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ ชีวิตมีพลังเข้มแข็ง มีความสุขุมล้ำลึก และก็คนที่มีผลรวมหนึ่งสี่ชอบไขว่คว้าค้นหาความก้าวหน้าให้ชีวิต นอกจากนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทุกรูปแบบ ไม่ไม่ว่าจะไปศึกษาต่างประเทศ เที่ยวต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศ หรือว่าคบหากับคนต่างประเทศนะคะ คนที่มีหมายเลขรวมเท่ากับหนึ่งสี่จะสนใจในเรื่องของธรรมะ รักความยุติธรรม งานที่เหมาะสมนะคะ อาชีพที่เหมาะสมกับผลรวมหนึ่งสี่ในชื่อเรานะคะ ก็คืองานประชาสัมพันธ์ หรือว่างานที่จะต้องติดต่อเจรจากับคนเยอะๆนะคะ ก็จะส่งผลดีค่ะ ถือว่าดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีผลรวมหนึ่งสี่นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถือว่าดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอาไปรวมกับนามสกุลด้วยนะคะ หรือถ้านามสกุลได้หนึ่งสี่ชื่อก็ต้องออกมาดีแล้วก็รวมกันมาให้ผลรวมดีด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคู่เลขหนึ่งห้าค่ะ ผลรวมชื่อหรือนามสกุลที่ได้เท่ากับหนึ่งห้าส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อบุคคลคนนั้นนะคะ คู่หมายเลขหนึ่งห้านะคะ ก็เป็นคู่เลขที่ถือว่าเป็นคู่มิตรค่ะ คู่หนึ่งห้ามันก็จะส่งผลให้เรามีสติปัญญาที่โลดโผนว่องไว เฉลียวฉลาดนะคะ เรียนอะไรก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ง่ายได้เร็ว เป็นคู่แห่งสติปัญญาค่ะ เป็นที่รักของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สนับสนุน ถ้าไปทำงานเจ้านายก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ ให้ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถือว่าเป็นคู่เลขที่ดีเพราะว่าหนึ่งบวกห้าได้เท่ากับหก หกถือว่าเป็นดาวสุภโชค เป็นเกี่ยวกับโภคทรัพย์นะคะ เกี่ยวกับการเงินความรักต่างๆก็จะดี ถือว่าเป็นเลขที่ดีมากนะคะ คู่หนึ่งห้า ถ้าผลรวมออกมาเป็นหนึ่งห้าก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนค่ะ ถือว่าดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วย สำหรับวันนี้